สวัสดีค่ะ วันที่ สิบสาม ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์ที่สวีเดน นั่นก็คือวันลูเซีย หรือภาษาสวีเดน Luciadagen อ่ามัน อ่าเอกลักษณ์ของอ่าวันนี้ก็คือจะ หญิงสาว หญิงสาวใส่ชุดสีขาว แล้วก็บนหัวเนี่ยจะมีมงกุฎเทียน มงกุฎเทียนนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ มันก็จะประมาณว่าเป็นวันอ่าเขาเรียกอะไร เกี่ยวกับวันที่แสงสว่างอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าเทียนเนาะ แล้วเขาก็จะมีการอ่าร้องเพลงกันเนาะ ถ่ายทอดสดอะไรประมาณนี้ ส่วนประวัติความเป็นมาของอ่าลูเซียเนี่ย มันอ่าเมื่อนานมาแล้วน่าจะมามาจากอ่าประเทศอิตาลีนะ อิตาลีรู้สึกว่าเป็นอ่านักบุญสาวเนาะ ช่วยเหลือคนในประมาณนี้ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ แล้วก็ทำไมที่มีเทียนอยู่บนหัวนั่นเหรอ ตาม ตามตามตำนานนะเขาบอกว่านางเนี่ยจะไปอ่าช่วยอ่าเอาอาหารเนี่ยไปให้ ไปให้อ่าคนที่ติดคุกใต้ดินเนาะมันมืดมากมันมืดมาก อ่าแล้วแต่นางก็อยากจะเอาอาหารไปให้ได้มากๆนางก็เลยเอาเทียนไว้บนหัวแล้วก็สองมือสองข้างเนี่ยคือจะได้มีถืออาหารไปได้เยอะๆตามตำนานนะตามตำนานแต่มันก็มีหลายตำนานเนาะเอ่อเรื่องเล่ามันก็มีมีหลากหลายเนาะ นี่แหละค่ะ